Shangri-La Frontier ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด จันทราสีทองเอ๋ย จงเย็นเยียบและกลายเป็นสีคราม หลังจากที่อาคิสึอากาเนะสามารถเอาชนะทูไคเอ็ดได้ ทูไคเอ็ดคือ monster ที่มี skill จับตาย หาก player เคลื่อนไหวไปโดนเงาของมัน และตัวของมันยังสามารถเคลื่อนย้ายพริบตาได้ผ่านเงาของมันอีกด้วย แถมการโจมตีเวทและกายภาพยังไม่มีผลต่อตัวมัน วิธีการจัดการมันนั้น คือการโยนไอเทมฟื้นฟูใส่ตัวมัน เหมือนกับการจัดการ undead ในเกมต่างๆ ทำให้ซันราคุเห็นภาพที่อาคิสึอากาเนะสาดไอเทมฟื้นฟูระดับสูงจำนวนมากใส่ทูไคเอ็ดและเอาชนะมาได้ และสิ่งที่ drop หลังจากเอาชนะทูไคเอ็ดได้ นั่นคือเคียวยมทูตสีดำ หลังจากที่เห็นแบบนั้นแล้ว monster ตัวที่ สอง ที่อาคิสึอากาเนะต้องต่อสู้ก็ได้เดินออกมาจาก stadium นักรบผู้ถือหอกที่ดูค่อนข้างจะแข็งแกร่งอาคิสึอากาเนะได้พุ่งเข้าไปหา monster ตัวนั้นทันที และภายใน ห้า วินาทีที่อาคิสึอากาเนะลงสนาม monster ตัวนั้นได้นำหอกแทงทะลุร่างของอาคิสึอากาเนะพอเห็นแบบนั้นซันราคุเลยได้เตือนอาคิสึอากาเนะให้พักผ่อนก่อน ถึงจะเป็นแค่การเล่นเกม แต่การโดนสังหารซ้ำๆหลายสิบรอบ ก็อาจจะไม่ดีต่อสภาพจิตใจของอาคิสึอากาเนะเหมือนกัน หลังจากเตือนอาคิสึอากาเนะแล้ว ตัวของซันราคุก็ได้ออกมาจากที่แห่งนั้น เพื่อเดินไปหาไวแอชในระหว่างทางเดินนั้น ตัวของบีลักก็ได้มาตามซันราคุพอดี ดูเหมือนว่าของที่ไวแอชสร้างอยู่จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ซันราคุมาถึงไวแอชก็ได้ยื่นดาบเล่มนั้นให้กับซันราคุ จันทรากระต่ายของซันราคุ ตอนนี้มันได้เปลี่ยนรูปร่างแล้ว หลังจากหลอมรวมกับวัตถุดิบของแมงป่องคริสตัลสีทอง และชิ้นส่วนของแอตเลติคุสเลปูนอกาทำให้มันได้เปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ใหม่ จันทราสมุทรอิซานะโทเกสึ ที่จะประกอบไปด้วย ประกายทองและประกายกาฬ ดาบสุดเท่ที่มีใบมีดเป็นผลึกคริสตัลที่มีรูปร่างต่างกัน โดยที่ประกายทองจะมีขนาดพอๆกับดาบมือเดียว ตรงข้ามกับประกายกาฬที่จะมีขนาดเล็กเท่ากับมีดสั้น หลังจากที่สลาคูรับมา เขาก็ได้เปิดดูคำอธิบาย skill ของอาวุธชิ้นนี้ จันทราสมุทรประกายทอง เมื่อต่อสู้กับศัตรูที่มีเลเวลมากกว่า หากโจมตี critical จะมอบสถานะผลึกแข็งแก่เป้าหมาย ใช้ เอช พี ของผู้ใช้หรือรับแสงจันทร์เพื่อฟื้นฟู ค่าความทนทานของอาวุธ และจันทราสมุทรประกายกาฬ เมื่อต่อสู้กับศัตรูที่เลเวลมากกว่า หากโจมตีติด critical จะมอบสถานะปานทมิฬแก่ผู้ใช้ ใช้ mana หรือ เอช พี ของผู้ใช้ เพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ของอาวุธ เกจรวมร่างจะสะสมเมื่อโจมตีติด critical ครบตามจำนวนที่กำหนด หลังจากการอ่านคำอธิบายไอเทมเสร็จซันราคุก็ได้ฉุกคิดถึงคำอธิบายหนึ่ง ประกายกาฬที่จะให้ buff แก่ผู้ใช้ ตัวของซันราคุที่มีรอย marking ของไลคออนอยู่ทำให้สถานะ buff นั้นไม่มีผลกับตัวของซันราคุ พอคิดแบบนั้นขึ้นมาได้ซันราคุก็พยายามข่มใจตัวเองว่าไอเทมชิ้นนี้จันทราสมุทรจะกลายเป็นสุดยอดไอเทมก็ต่อเมื่อมันมารวมร่างกัน ดังนั้นประกายกาฬไม่ใช่ของไร้ประโยชน์หรอกไวแอสที่เห็นแบบนั้นเหมือนจะเดาความคิดของซันราคุออก ก็เลยยิ้มแห้งๆออกมาพร้อมกับโยนไอเทมหนึ่งขนาดเท่าฝ่ามือให้กับซันราคุ รูปร่างนั้นมันเหมือนกับปืนยิงพลุสัญญาณไวแอสบอกว่าเจ้านี่นะเรียกว่า บี ซี Beacon จะว่าไปเจ้าเองก็เคยได้ยินมาหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ มันก็คือขลุ่ยเรียกบาฮามุตนั่นแหละ ประโยคนั้นทำให้ซันราคุตกใจกับสิ่งที่ได้ยิน และพยายามเชื่อมต่อข้อมูลทั้งหมดที่ซันราคุมีในตอนนี้ จากคำพูดของไวแอสก็เหมือนยืนยันได้แล้วว่าบาฮามุตไม่ใช่สัตว์ประหลาด แต่เป็นวิทยาศาสตร์บางอย่างไวแอสได้พูดต่อ ไม่ใช่ว่าแค่ใช้ก็พอหรอก ในยุคสมัยนี้นะต่อให้ตะโกนดังแค่ไหนก็ไม่ได้ยินหรอก มันมีพิกัดสำหรับใช้การมันอยู่ ก็อย่างที่เจ้ารู้แหละ ข้าจงใจไม่บอกมัน แต่พอเข้าใกล้แล้ว beacon มันจะบอกเจ้าเองแหละ เจ้าจงไปตามหาด้วยขาของตัวเองซะซันราคุที่อยู่ในท่าทางที่สมองเหมือนจะรับข้อมูลไม่ไหวแล้ว ได้หันหน้าไปฟังไวแอดด้วยท่าทางที่เหม่อลอย ไวแอดก็ได้พูดต่อ รอยแผลที่เจ้าหมานั่น สลักไว้ให้เจ้าน่ะ มีวิธีทำให้มันไร้ผลชั่วคราวได้อยู่ เพราะงั้นข้าถึงตั้งใจสร้างประกายกาฬขึ้นมายังไงล่ะซันราคุได้เหม่อลอยสุดๆกับคำที่ได้ยิน และพยายามเรียบเรียงข้อมูลในหัวที่มีคำสาปตีตาและรอยตาประทับ มันคือ debuff ถาวรที่ไม่สามารถลบได้ การที่จะลบสีเข้มก็มีเพียงวิธีเดียว คือการทาทับด้วยสีที่เข้มกว่า และนั่นคือปลายทางที่ซันราคูและเอมูไป ยอดเขาอีกแห่งหนึ่งของประเทศกระต่ายแห่งนี้ สถานที่ทำงานของกระต่ายวอปาวตัวหนึ่ง ซีรีส์ลูกๆของไวแอดผู้ถือครองอักษร A ถ้าตามข้อสรุปแล้ว กระต่ายตัวนั้นคือลูกคนแรกของไวแอดและเป็นพี่ใหญ่สุดของเหล่ากระต่ายวอปาวซันราคุได้มาถึงที่ทำงานของกระต่ายวอปาวตัวนั้น และได้เปิดประตูเข้าไปตามคำแนะนำของเอมู หลังจากที่เห็นกระต่ายวอปาวตัวนั้นซันราคุก็ได้พูดขึ้นมา ยินดีที่ได้พบกันครั้งแรกสินะ ท่านเสนาบดี กระต่ายวอปาวที่อยู่ตรงหน้าซันราคูนั้น คือกระต่ายวอปาวสีเทาที่มีขนาดเล็กกว่าไวแอดนิดหน่อย และมีหูขวาพับลงมาครึ่งหนึ่ง กระต่ายตัวนั้นยกแว่นเล็กน้อย และส่งรอยยิ้มมาให้ซันราคุซันราคุได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เอ็ดเวิร์ดฟัง ดูเหมือนว่าตัวของเอ็ดเวิร์ดจะมีความสนใจในตัวของซันราคุอยู่แล้ว การจะลบล้างคำสาปจำเป็นต้องมีคำสาปที่แข็งแกร่งยิ่งกว่า และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความสนใจเช่นไลคาออน ไม่ใช่การประเมินของคู่ธนิต และไม่ใช่ความคาดหวังแบบซีกวูม มันคือความเกลียดชัง อันเป็นรากฐานที่ยิ่งกว่า และเป็นคำสาปหนึ่งเดียวที่เหนือกว่า unique monster ตัวอื่น มันคือคำสาปของตัวตนที่ เจ็ด เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นซันราคุได้พูดกับเอ็ดเวิร์ด ท่านเสนาบดี ได้โปรดเพิ่มฉันเข้าไปใน แนวป้องกันและบิดในการต่อสู้กับโกดูนีนอันไร้สิ้นสุดด้วยเถอะ ไวแอสได้กล่าวไว้ว่า นั่นคือผู้ที่เกลียดชังมนุษย์ เกลียดชังกระต่าย เกลียดชังโลก เป็นมารดาแห่งงูทั้งปวง และเป็นศัตรูคู่อาฆาตของกระต่ายวอเปาผู้ซึ่งยังคงลุกลานและบิดอยู่จนถึงบัดนี้ unique monster ตนที่ เจ็ด ซึ่งมีเพียงเศษเสี้ยวของการดำรงอยู่เท่านั้น ที่ถูกค้นพบโดย library ในเกมนี้ ใน Unique Scenario ทัวร์แดนกระต่าย ผู้เล่นจะต้องกำจัด monster ที่มีชื่อว่า งูยักษ์เขมือบกระต่าย แต่ทำไม monster ตัวนั้นถึงมาอยู่ที่ดินแดนของกระต่ายกันได้ล่ะคำตอบนั้นอยู่ใน Unique Monster ตนที่ เจ็ด นั่นเอง ดูเหมือนว่าตัวของโกดูนีนจะสร้างอุโมงค์จากที่ที่ตนอยู่มาถึงดินแดนกระต่าย แล้วส่งร่างแบ่งภาคและบริวารของตนมา ครั้งหนึ่งในอดีตเคยมีการสู้รบครั้งใหญ่กันมาแล้ว และในตอนนั้นวอลปาบันนี่สามารถผลักดันเหล่าโกดูนีนกลับไปได้ แต่นั่นก็ยังไม่ใช่การกำจัดที่ต้นตอทำให้หลายครั้งก็ยังมีของเหลือจากร่างแบ่งภาคเล็ดลอดเข้ามาในดินแดนกระต่ายทำให้ต้องมีกระต่ายวอลปาวรับหน้าที่เป็นแนวป้องกันเพื่อปกป้องดินแดนกระต่ายแห่งนี้ซันราคูได้พูดขึ้นพิษที่ร่างแบ่งภาคของโกดูนีนนั้นใช้ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้กับโกดูนีนร่างหลัก แต่ว่าร่างแบ่งภาคนั้นก็มีพิษที่เพียงพอที่จะลบล้างคำสาปของไลคาออได้ชั่วคราว เอ็ดเวิร์ดได้พูดขึ้น จริง ๆ ผมก็คาดหวังกับตัวคุณมากเลยนะครับ คงมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่สามารถต่อต้านร่างแบ่งภาคได้ ต้องฝากเรื่องนี้กับคุณด้วยนะครับจักรพรรดิแห่งรัตติกาลผู้มีรอยแผลของไลคาออน หลังจากพูดเสร็จเอ็ดเวิร์ดได้หยิบแผนที่มาพร้อมกับอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดให้ซันราคุฟัง ดูเหมือนว่าในอีกไม่นานนี้ ตัวของกระต่ายวอลปาวจะทำการทวงพื้นที่ในอุโมงค์และไล่พวกโกดูนินที่ลุกล้ำเข้ามาออกไป หน้าที่ของซันราคุคือการไปต่อสู้กับร่างแบ่งภาคและเอาชนะมันให้ได้ ถ้าเป็นผู้บุกเบิกคนอื่นแล้วก็ตัวของเอ็ดเวิร์ดก็ไม่ได้ไว้ใจขนาดนั้น แต่ซันราคุคือคนที่จักรพรรดิรัตติกาลเลือก ดังนั้นตัวของเอ็ดเวิร์ดจะเชื่อใจในซันราคุและปฏิบัติตามแผนต่อไป หลังจากที่คุยกันเสร็จซันราคุก็ได้มานั่งทบทวน ทั้งเรื่องของจันทรากระต่าย challenge ของอากิสึอากาเนะรวมถึงการเข้าร่วมปฏิบัติการป้องกันในอาทิตย์หน้า ตารางในแชงฟอนตอนนี้ค่อนข้างแน่นสุดๆไปเลย แล้วอีกอย่างในบ่ายวันนี้กิลด์วูฟกังและวูฟวาสจะมีการพูดคุยกัน ดังนั้นในตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ซันราคุก็เลยงีบหลับไป และตื่นมาอีกทีก็เกือบสายซะแล้วซันราคุที่รู้ตัวแบบนั้น ก็ได้รีบวิ่งไปที่สถานที่นัดประชุม ในคฤหาสน์ของกิลด์วูฟวาสโดยการใช้จอกสีครามแปรเปลี่ยนเพศตัวเองเป็นผู้หญิง เพราะตัวละครหญิงใน Shangri-La Frontier นั้น จะมีความเร็วพื้นฐานมากกว่าตัวละครชายเล็กน้อย และในตอนที่ซันราคุไปถึง นั่นคือการเปิดตัวซันราคุในฐานะอวตารเพศหญิงเป็นครั้งแรกทำให้ทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนั้น มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นเพนซิลกอนที่ด่าซันราคุว่าไอ้โรคจิต เพราะอวตารผู้หญิงที่ซันราคุใช้นั้นไม่ได้ใส่เสื้อผ้าและใส่เพียงชุดชั้นในเท่านั้น หรือตัวของโอทัสโซที่ถามถึงการเปลี่ยนเพศใน Shangri-La Frontier และในเมื่อคนมาครบกันแล้ว ทั้งกิลด์วูฟกังและวูฟวาร์ก็ได้ถึงเวลาของการประชุม ซึ่งในบทสนทนาของการประชุมนั้น ก็จะเต็มไปด้วยการพูดคุยเจรจา รวมถึงการยั่วยุมากมาย และนี่คือข้อสรุปของการประชุมในครั้งนี้ หัวข้อแรกคือการที่เคียวโกคุไป พี เค player ของกิลด์วูฟวาร์บทสรุปของหัวข้อนี้ คือตัวของไซเกอร์ซีโร่และซื้ออุปกรณ์ของกิลด์วูฟวาร์ที่เสียไปทั้งหมดกลับมา เป็นจำนวนเงินราวๆ สิบเจ็ด ล้านมานีเรื่องหัวข้อที่ สอง คือการเข้าสู่ Unique Scenario Extra ของซันราคุที่พาไซเกอร์ซีโร่เข้าไปพัวพันในเหตุการณ์ต่างๆด้วย ในหัวข้อนี้ตัวของซันราคุได้อธิบายว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นเพียงอุบัติเหตุที่ไม่ตั้งใจทั้งนั้น ทั้งการปราบเงาของไลคาออน หรือการรับ Unique Scenario ที่อยู่ดีๆก็ถูกพาไปที่ลูลูเอียสและเข้าสู่ Unique Scenario Extra จนได้สู้กับคู่ธนิตแห่งห้วงเหว พอได้ยินแบบนั้นตัวของไซเกอร์ซีโร่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่าไซเกอร์ซีโร่ก็ได้ทำการขอข้อมูลทั้งหมดของ Unique Scenario Extra ทั้งสอง แต่ทว่าเพนซิลกอนก็ได้ปฏิเสธการให้ข้อมูลนั้น ซึ่งมันคือการฉีกสัญญาของการร่วมพันธมิตรสี่ clan วูฟกัง วูฟวาส เอส เอฟ ซูและไลเบอรี่คำพูดนั้นของเพนซิลกอนทำให้รองหัวหน้าของกิลด์วูฟวาร์ลิเบริออสถึงขั้นเดือดสุดๆขึ้นมา และได้ออกมารับหน้าเพื่อที่จะพูดคุยกับเพนซิลกอนต่อ และนั่นคือเป้าหมายหลักของการประชุมครั้งนี้ ย้อนกลับไปก่อนที่จะมีการประชุมตัวของไซกะโมโมะหรือก็คือไซเกอร์ฮันเลตในชีวิตจริง และอามาเนะโทวะทั้งสองคนรู้จักกันในชีวิตจริง ตัวของโมโมะนั้นได้เล่าถึงปัญหาภายในของวูฟวาร์ให้โทวะฟังว่าตอนนี้วูฟวาร์เหมือนแบ่งออกเป็นสองฝั่ง คือฝั่งของไซเกอร์ฮันเลตที่ยังคงต้องการเอาชนะไลคอนต่อไป และฝั่งของรองหัวหน้าลิเบริออสที่ต้องการรีบเข้าสู่ทวีปใหม่เพื่อค้นหาอะไรใหม่ๆทำให้สถานการณ์ภายในของกิลด์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และเป้าหมายที่โมโมะต้องการ คือการให้รองหัวหน้าอย่างลิเบริออสออกมารับหน้าเพื่อเคลียร์ปัญหาภายในทั้งหมดในการพูดคุยครั้งนี้ เพนซิลกอนที่ได้ฉีกสัญญาพันธมิตรสี่ clan นั้น ได้เสนอให้มีการตั้งสัญญาใหม่ในการร่วมมือของพันธมิตรทั้งหก clan หลังจากพูดจบเพนซิลกอนก็ได้ส่งสัญญาณให้ทั้งสี่คนนั้นออกมา คนที่หนึ่งได้แนะนำตัว อ่า สวัสดีครับ ผมคายุซึยูคิว รับหน้าที่เป็นหัวหน้าของ clan กองทัพสี่ทุ่มอยู่ครับ คนที่ สอง ฉันเคียวจู ก็นะ ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้ว หัวหน้าของกิลด์ไลเบอรี่นะคนที่ สาม ดูเหมือนว่า leader ของเราตอนนี้กำลัง อืม ออกเดินทางเพื่อฝึกวิชาอยู่นะครับ เลยมาเป็นตัวแทนของกิลด์ เอส เอฟ ซู เวทรองหัวหน้าครับ คนที่ สี่ คงไม่ต้องเล่นตามบทบาทสินะคะ ดิฉันโจเซตเป็นหัวหน้าของกิลด์กองอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วันนี้มาเยือนตามคำเชิญของคุณอดีต พี เค ที่อยู่ตรงนั้น นอกจากกิลด์วูฟกังและวูฟวาร์ดอีก สี่ กิลด์ที่จะมาร่วมเซ็นสัญญาครั้งนี้ กองทัพสี่ทุ่มก่อตั้งขึ้นโดยเน้นคนทำงานที่เล่นเป็นหลักหลังเวลาสี่ทุ่มขึ้นไป ไลบารี่กิลด์ที่ให้ความสำคัญกับการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นกิลด์แนวหน้าของแชงฟอนที่เชื่อมต่อกับกิลด์ต่างๆ เอส เอฟ ซูเป็นกิลด์ที่มีเจตจำนงและสไตล์การเล่นของทุกคนในกิลด์เป็นหนึ่งเดียว กองอัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์เป็นกิลด์ที่สมาชิกทุกคนจะสวมใส่อุปกรณ์มาตรฐานเดียวกัน โดยสมาชิกทุกคนในกิลด์จะเล่นโดยการสวมบทบาทของตัวเอง หลังจากแนะนำตัวอีก สี่ กิลด์เสร็จ เพนซิลกอนได้ยื่นเงื่อนไขของพันธมิตรใหม่ให้กับกิลด์วูฟวาร์ดโดยมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่า หนึ่ง ข้อมูลที่วูฟกังมีจะถูกส่งต่อไปยัง clan อื่นผ่าน library หลังจากนั้นก็จะเปิดเผยในวงกว้าง สอง clan ที่เข้าร่วมพันธมิตร ซึ่งมีวูฟกังเป็นผู้นำจะสนับสนุนผู้นำเท่าที่จะทำได้ สาม ข้อมูลของ unique monster ที่วูฟกังได้มา สามารถซื้อในรูปแบบของการประมูลได้ สี่ ยอมรับให้วูฟกังเก็บข้อมูล unique monster บางส่วนเป็นความลับได้ และ ห้า ยอมรับความเป็นไปได้ที่วูฟกังจะพิชิต unique scenario extra ด้วยสมาชิกภายใน clan เท่านั้น ใช่แล้วด้วยเงื่อนไขที่เอาเปรียบสุดๆของเพนซิลกอนลิเบริออสไม่มีทางยอมรับแน่นอนทำให้ลิเบริออสยื่นข้อเสนอการต่อสู้ พี วี พี แบบส่งตัวแทนระหว่างกิลด์ซึ่งการต่อสู้ พี วี พี แบบส่งตัวแทนนั้น คือการให้สองกิลด์ที่มีประเด็นกัน ส่งตัวแทน ห้า คนมาต่อสู้ และหาบทสรุปของการต่อสู้ครั้งนั้น โดยเงื่อนไขที่ลิเบริออสเสนอมา คือ ถ้าหากกิลด์วูฟวาชนะ กิลด์วูฟกังจะต้องรวมเป็นหนึ่งกับกิลด์วูฟวาร์แต่ถ้าหากกิลด์วูฟวาร์แพ้ ตัวของกิลด์วูฟวาร์จะยอมรับข้อเสนอ การตั้งพันธมิตร หก clan ของกิลด์วูฟกัง และหัวข้อสุดท้าย การย้าย clan ของไซเกอร์ซีโร่ในหัวข้อนี้ ตัวของไซเกอร์ฮันเลตได้เสนอเงื่อนไขขึ้นมาว่า ถ้าจะนำไซเกอร์ซีโร่ออกจาก clan วูฟวาร์และเข้ากิลด์วูฟกังนั้น ตัวของกิลด์วูฟกังจะต้องจ่ายเงิน เป็นจำนวนเงินเทียบเท่ากับการที่กิลด์วูฟวาร์ได้พัฒนาไซเกอร์ซีโร่จนมาถึงปัจจุบัน หรือราวๆร้อยห้าสิบล้านมานี หลังจากการเจรจาเรื่องทั้งหมดจบ ตัวของโจเซตหัวหน้าของกิลด์อัศวินโล่ศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ขอเข้ามาคุยแบบส่วนตัวกับซันราคุ ซึ่งหัวข้อการคุยนั้นโจเซตได้บอกว่าคุณนักบุญหญิงอิลิสเทสลาต้องการพบตัวซันราคุอาทิตย์หน้าซันราคุได้คิดถึงตารางงาน ในอาทิตย์หน้าฉันต้องไปซัดกับโกดูนีน ทันทีที่ได้ยินคำแปลกๆออกมา เหล่า player ที่อยู่ตรงนั้น ก็ได้จับตัวล็อกซันราคุเอาไว้ เหมือนว่าเมื่อกี้นายพูดถึง monster ตัวหนึ่งนะ unique งั้นเหรอซันราคุที่เห็นท่าไม่ดี ในพริบตาก่อนที่ซันราคุจะโดนจับ เขาได้สวมผ้าคลุมลาพิสเทสลาและใช้เวทแอปพอร์ต warp หนีออกมาจากสถานที่แห่งนั้น หลังจากที่ warp หนีออกมาได้ซันราคุก็ได้ log out หนีออกไปทันที หลังจากผ่านเหตุการณ์มามากมายซันราคุได้พักการเล่นแชงฟอนไปสักพักหนึ่ง ได้เข้าสู่เกมริวงูอินฟุงาคุเพื่อไปสู้กับ last boss อย่างริวงูอินฟุงาคุที่ซันราคุยังไม่สามารถปราบได้ซันราคุคิดว่าถ้าเป็น เอ ไอ ที่ถูกการ train มาแล้วก็ ต้องมีจุดอ่อนที่สามารถจัดการได้ซันราคุได้เข้าท้าทายกับริวงูอินฟุงาคุครั้งแล้วครั้งเล่า สเต็ปการลงดาบ สเต็ปเท้า สเต็ปการเคลื่อนไหวซันราคุค่อยๆเข้าใจการเคลื่อนไหวของริวงูอินฟุงาคุ หลังจากจับทางได้แล้วซันราคุได้พุ่งเข้าไปประชิดตัวของริวงูอินพริบตาที่ประชิดตัวได้นั้นซันราคุได้ง้างดาบ และเล็งไปที่คอของริวงูอิน ดาบนั้นได้แหวกอากาศ และพุ่งตรงไปที่คอของริวงูอินแบบไม่สามารถป้องกันได้ พริบตาถัดมา มุมมองของซันราคุนั้นได้ร่วงหล่น คอของซันราคุได้ขาดลงก่อนที่เขาจะโจมตีริวงูอินได้ ประวัติการต่อสู้ครั้งนี้ ท้าทาย ห้าสิบ แพ้ ห้าสิบ ในวันถัดมาลาคุโร่ได้เดินเหม่อลอยไปที่โรงเรียน ในหัวของลาคุโร่ตอนนี้มีเพียงการต่อสู้กับริวงูอินฟุงาคุ และเลก็ได้เข้ามาทักทายลาคุโร่อีกเช่นเคย ลาคุโร่ได้ดึงสติตัวเองและพูดคุยกับเลเหมือนเคย เลที่เห็นลาคุโร่ทำหน้าเครียดๆนั้นก็ได้ถามถึงความเป็นอยู่ของลาคุโร่ ลาคุโร่ก็เลยได้อธิบายเกี่ยวกับการต่อสู้ที่เขาไม่สามารถเอาชนะริวงูอินฟุงาคุได้ หลังจากได้ยินชื่อนั้น ตัวของเลก็ได้ตกใจ ริวงูอินฟุงาคุ ท่านปู่งั้นเหรอ เลได้บอกว่าตัวของริวงูอินฟุงาคุนั้นคือต้นตระกูลของตระกูลไซกะ ที่จะถูกแยกออกมาเป็นตระกูลริวงูอินและตระกูลไซกะ และได้กล่าวว่าตัวของริวงูอินฟุงาคุนั้นเป็นยอดนักดาบที่มีความอัจฉริยะตั้งแต่กำเนิด และไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ การเคลื่อนไหวของปู่ฟุงาคุนั้นเป็นการเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากคนอื่น เขาไม่ได้เคลื่อนไหวได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ทุกการกระทำของเขานั้นจุดจบออกมาจะสมบูรณ์แบบเสมอ เลได้ให้คำแนะนำมากมายกับลาคุโร่เกี่ยวกับการสู้กับริวงูอินฟุงาคุ ทั้งสองคนนั้นได้คุยจนมาถึงโรงเรียน ภาพที่ลาคุโร่และเลคุยกันอย่างสนิทสนมนั้นทำให้เหล่าคนในโรงเรียนที่เห็นจ้องที่จะเล่นงานลาคุโร่ในพักเที่ยงของวันนั้น ตัวของลาคุโร่ถูกหัวหน้าชมรมเคนโดจับมัดไว้ และหัวหน้าชมรมเคนโดก็ได้เค้นถามว่าตัวของลาคุโร่นั้นเป็นอะไรกับเล ถ้าให้เปรียบเทียบสถานะของเลนั้น ตัวของเลนั้นเป็นเหมือนคุณหนูในตระกูลคนรวย และเป็นดอกฟ้าที่ใครๆก็หมายปองที่จะปกป้องเธอ หลังจากรอดพ้นอีเวนต์ในโรงเรียนมาได้ ตัวของลาคุโร่ได้กลับมา และได้ล็อกอินเข้าไปเล่นในเกมริวงูอินฟุงาคุ หลังจากได้รับคำแนะนำจากเลมาแล้วซาราคุก็เหมือนเข้าใจการเคลื่อนไหวของริวงูอินฟุงาคุมากขึ้น ประวัติการต่อสู้ ท้าทาย สามสิบห้า แพ้ สามสิบห้า และในวันถัดมาตัวของลาคุโร่ได้ไปที่ร้านล็อกแอนโลเพื่อพูดคุยกับคุณอิวามากิเกี่ยวกับบอสริวงูอินฟุงาคุ แต่ว่าบทสนทนาในครั้งนี้ คุณอิวามากิ เจ้าของร้านล็อกแอนโลได้พาลาคุโร่คุยเรื่องเกม Shangri-La Frontier และถามลาคุโร่ว่า คนที่เจอในเกม Shangri-La Frontier นั้น มีคนที่คุ้นเคยบ้างหรือเปล่า และคนที่ลาคุโร่คิดถึงก็มีแค่เพนซิลกอนและโอยคาโซทำให้คุณอิวามากิพูดเกริ่นๆถึงชื่อหนึ่ง แล้วไซเกอร์ซีโร่ล่ะ เธอไม่คุ้นเคยชื่อนี้มั้งเหรอ ลาคุโร่ได้ตั้งสมาธิและคิด ไซเกอร์ซีโร่ ไซเกอร์เล ไซกะเล ไม่จริงนะ คุณเลงั้นเหรอ คุณอิวามากิได้ยิ้มกับผลลัพธ์ที่ออกมา พร้อมกับในตอนนั้น คุณอิวามากิได้เรียกไซกะเลให้มาที่ร้านล็อกแอนโลอยู่แล้ว หลังจากที่ลาคุโร่พูดชื่อไซกะเลออกมานั้น ตัวของเลก็ได้มาถึงพอดี ทั้งสองคนยืนอ้ำอึ้งกัน และคุณอิวามากิก็ได้เปิดบทสนทนาต่อว่า เหมือนว่าเลนั้นอยากเล่นเกม Shangri-La Frontier กับลาคุโร่นะทำให้ทั้งสองคนนั้นแนะนำตัวกันอีกที ฮิสึโตเมะลาคุโร่ชื่อในเกม Shangri-La Frontier ซันราคุ ไซกะเล ชื่อในเกม Shangri-La Frontier ไซเกอร์ซีโร่ หลังจากที่แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการแล้ว ลาคุโร่เลยขอ เอส เอ็น เอส ของเล เพื่อที่จะดึงเข้ากลุ่มแชทสำหรับพูดคุยกับคนในกิลด์วูฟกัง ลาคุโร่ได้กลับบ้านมา และล็อกอินเข้าไปเล่นเกมริงูอินฟุงาคุอีกครั้ง ประวัติการต่อสู้ ท้าทาย สิบสอง แพ้ สิบสอง ลาคุโร่ได้รู้ตัวว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเอาชนะริงูอินฟุงาคุได้ ลาคุโร่เลยได้ล็อกอินเข้าไปเล่น Shangri-La Frontier และจุดมุ่งหมายของซันราคุในครั้งนี้ คือยอดเขาที่มีแมงป่องคริสตัลอยู่ แต่ว่าซันราคุก็ไม่ได้ตั้งเป้าจะไปต่อสู้กับแมงป่องคริสตัล แต่สิ่งที่ซันราคุจะทำคือการไปขุดแร่ในที่แห่งนั้นซันราคุพยายามใช้ inventory หลบการมาของพวกแมงป่องคริสตัลและได้ใช้ถุงมือเลวินทัศาสตร์เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง และใช้ความเร็วนั้นขุดแร่จำนวนมากออกมา แต่ก็ไม่วายที่ซันราคุจะโดนเหล่าแมงป่องคริสตัลรุมประชาทัณฑ์ ทำให้ซันราคุกลับมาเกิดใหม่ที่แรบบิท หลังจากที่เกิดใหม่ได้สองรอบซันราคุก็พอใจกับแร่ที่ได้ และได้เดินไปที่โคลอสเซียม เพื่อเจอกับอาคิสึอากาเนะ ในตอนนั้นอาคิสึอากาเนะก็ได้มารายงานกับซันราคุว่า ตัวของอาคิสึอากาเนะนั้นผ่านบททดสอบการต่อสู้ครั้งที่สองแล้ว โดยที่ภูตหอกตัวนั้น มี skill ในการแยกร่างของตัวเอง แต่ว่าร่างแยกนั้นจะดึง เอช พี จากร่างหลักมาด้วยทำให้อาคิสึอากาเนะใช้การทดลองทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้งพ่นลมหายใจมังกร เผาร่างทั้งหมดของภูตหอกตัวนั้น ให้สูญสลายไปในการโจมตีครั้งเดียว หลังจากที่ละลายความเครียดแล้วลาคุโร่ได้เข้ามาที่เกมริงูอินฟุงาคุอีกครั้งหนึ่ง การเคลื่อนไหวของริงูอินฟุงาคุนั้นจะเป็นรูปแบบซ้ำเดิมเรื่อยๆ คือการถอยหลังเป็นหนึ่งก้าวปัดป้องการโจมตี และโต้ตอบการโจมตีนั้น เป็นการเคลื่อนไหว basic เหมือนกับ เอ ไอ กระจอกกระจอกตัวหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ เอ ไอ ฟุงาคุทำนั้นกลับสมบูรณ์แบบอย่างไร้ที่ติ ไม่ว่าลาคุโร่จะใช้การโจมตีแบบไหน ฟุงาคุก็จะถอยหลังหนึ่งก้าวปัดป้องการโจมตี และโต้ตอบกลับมาได้เสมอ วิธีการต่อสู้ของริงูอินฟุงาคุนั้นมีอยู่สองขั้นตอน คือ หนึ่ง การยืนในตำแหน่งที่หลบหลีกได้อย่างสมบูรณ์แบบ และ สอง การควบคุมดาบไม้ที่ฟาดฟันใส่จุดตายของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เหมาะสมและสั้นที่สุด มันเป็นความรู้พื้นฐานทั่วไป แต่ว่าสิ่งที่ฟุงาคุทำนั้น คือการฝึกฝนและตกผลึกสู่จุดสูงสุดของวิชาดาบ ลาคุโร่ได้ลองลอกเลียนแบบการต่อสู้แบบนั้นทำให้ลาคุโร่พอจะเข้าใจการเคลื่อนไหวแบบนั้นมากขึ้น แต่ว่าลาคุโร่กลับไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ เพราะมันเหมือนกับการต่อสู้กับตัวเอง ถอยหลัง ปัดป้อง โจมตีสวน ถอยหลัง ปัดป้อง โจมตีสวน ถอยหลัง ปัดป้อง โจมตีสวน เพื่อหาช่องโหว่เพียงหนึ่งเดียว ที่สามารถเอาชนะริงูอินฟุงาคุได้ ตัดไปที่มุมมองของเคียวโกคุ ท่านปู่หรืออาจารย์ เคยกล่าวกับฉันไว้ว่า อย่าได้เป็นเหมือนข้า ตอนนั้นฉันสงสัยว่าท่านปู่กำลังพูดอะไรอยู่กันแน่ ท่านคือยอดนักดาบที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศ ไม่สิ แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยไม่ใช่เหรอ จุดหมายปลายทางที่นักดาบทุกคนควรจะไปถึง ท่านผู้เป็นเช่นนั้น เหตุใดถึงกล่าวเช่นนั้นออกมา สุดท้ายท่านปู่ก็จากโลกนี้ไป โดยไม่ได้บอกคำตอบแก่ผม ท่านชราภาพ อย่างน้อยพวกผมที่เหลืออยู่ ก็อยากจะคิดว่าท่านได้ใช้ชีวิต โดยไม่มีสิ่งใดให้เสียใจอีกแล้ว ตัดกลับมาที่ลาคุโร่ ลาคุโร่ได้ต่อสู้ด้วยวิธีซ้ำๆกับริงูอิน แต่ว่าตัวของเขานั้นก็ยังหาช่องโหว่อยู่เสมอ เช่นการเล่นผิดกติกาในวิชาเคนโด แต่ตัวของริวงูอินฟุงาคุนั้นกลับรับมือได้อย่างสมบูรณ์แบบ ประวัติการต่อสู้ ท้าทายหนึ่งครั้ง แพ้หนึ่งครั้ง ลาคุโร่เหมือนจะจับทางบางอย่างได้ ดังนั้นตัวของลาคุโร่เลยได้เปลี่ยนเกมและไปเล่นเกมที่มีชื่อว่าบาคุมัสึบาคุมัสึคือเกมที่จำลองญี่ปุ่นในยุคสมัยแห่งซามูไร เป็นเกมที่ให้ผู้เล่นแต่ละคนมา พี วี พี กัน แบบไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ทุกคนสามารถโจมตีใครก็ได้ เป็นเกมที่เต็มไปด้วยปีศาจ ซึ่งปีศาจในความหมายนั้น มีทั้งปีศาจในแง่ความแข็งแกร่ง และปีศาจในแง่พฤติกรรมของผู้เล่น ลาคุโร่ได้ login เข้าไป ทันทีที่ลาคุโร่ได้ login เข้ามา ก็ได้ยินเสียงมากมาย ทันสวรรค์คำพูดนั้นพร้อมกับคนที่กระโจนเข้ามาหาลาคุโร่ที่เพิ่ง login เข้ามา ลาคุโร่ได้หลบการโจมตีนั้น และสวนกลับไป ทันสวรรค์ นั่นคือความหมายของบาคุมัสึแม้ว่าจะเป็นผู้ที่เพิ่ง login เข้ามา หรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ การตะลุมบอนกันของผู้เล่น ไม่มีใครเป็นพวกเดียวกัน แม้ว่าจะคุยกันว่าจะร่วมมือกัน แต่ในวินาทีถัดมาก็อาจจะหักหลังกันก็ได้ สถานที่ที่เต็มไปด้วยปีศาจเป็นสถานที่ที่ดีเลยสำหรับการขัดเกลาฝีมือดาบลาคุโร่ได้พุ่งไปที่สนามเต็มไปด้วยคนมากมาย ที่พร้อมจะตะโกนว่าทันสวรรค์เพื่อปลิดชีพเป้าหมายซันราคุได้เล่นเกมเลี้ยงงูอินฟุงาคุและเล่นบาคุมัสึสลับไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปหลายวัน และเวลาก็ได้ล่วงโรยผ่านมา ถึงวันที่ต้องทำ Unique Scenario ศึกป้องกันดินแดนกระต่าย ที่ต้องสู้กับโกดูนีน ลาคุโร่ได้มองไปที่ชั้นวางเกมของตัวเอง เกมริวงูอินฟุงาคุที่วางไว้อยู่บนจุดสูงสุด เกมที่เคลียร์แล้ว ลาคุโร่ได้เผยรอยยิ้มที่น่าขนลุกออกมา ในที่สุดก็เอาชนะปีศาจตัวนั้นได้แล้วเว้ย ในตอนนี้ความกระตือรือร้นของลาคุโร่พุ่งสูงสู่จุดสูงสุด ลาคุโร่ได้ login เข้า Shangri-La Frontier และตรงไปที่แรบบิททันที ระหว่างทางนั้นซันลาคุได้ไปหาบีลักเพื่อเอาของที่ฝากให้บีลักซ่อม และได้ตรงไปที่สถานที่นัดหมาย พร้อมกับเอมู เหมือนว่าเหล่ากระต่ายวอเปาจะพร้อมแล้ว ตัวของเอ็ดเวิร์ดได้พาซันลาคุไปที่อุโมงค์ที่จะให้ซันลาคุไปพิชิตโกดูนีน ทันทีที่ได้เห็นซันลาคุได้ตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า อุโมงค์นั้นมีขนาดใหญ่กว่าที่เขาคาดไว้ และเหล่ากระต่ายวอเปาที่อยู่ตรงนั้น เหล่ากระต่ายวอเปาที่ได้รับพิษของโกดูนีน พิษนั้นจะทำให้ร่างกายของผู้ที่ได้รับ มีรอยร้าวราวกับกระจก และพิษนั้นสามารถกระจายหาคนอื่นได้อีกด้วย แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดที่เห็นซันราคุพาเอมูนมานั้น เอ็ดเวิร์ดก็ได้พูดขึ้น เอมูน ข้าอธิบายไปแล้วไม่ใช่หรอ การต่อสู้กับโกดูนีนน่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นร่างแบ่งภาคก็ตาม แต่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ เธอต้องเตรียมใจที่จะตายมาแล้ว ถ้าหากเทียบเธอกับพี่ๆอย่างบีลักแล้วก็เธอน่ะ ไม่น่าทนพิษของโกดูนีนไหว เอมูนได้ทำท่าหงอยๆต่อหน้าเอ็ดเวิร์ดซันลาคูที่เห็นแบบนั้น ก็ได้พูดขึ้น ความรักที่มีให้น้องสาวน่ะดีอยู่หรอกนะ แต่การที่แกดูถูกเอมูนที่เคยสู้กับไลคาออน สู้กับครูธนิตและร่วมมือทำเรื่องบ้าๆกับฉันมาตลอดเนี่ย มันจะไม่ดูถูกเกินไปหน่อยหรอ เอมูนไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นนะ ได้โปรดให้เอมูนสนับสนุนอยู่แนวหลังด้วยเถอะ สายตาของซันลาคูที่สบตากับเอ็ดเวิร์ดนั้น ตัวของเอ็ดเวิร์ดเข้าใจดีในสิ่งที่ซันลาคูพูดทำให้เอ็ดเวิร์ดยอมรับที่จะให้เอมูเข้าร่วมศึกครั้งนี้ด้วย แต่ว่าเอมูนต้องสนับสนุนอยู่แนวหลังเท่านั้น และถ้าหากมีอะไรเกิดขึ้น เอ็ดเวิร์ดจะหาทางหนีทีไล่ให้เอมูนเป็นคนแรก แล้วเอ็ดเวิร์ดก็ได้กล่าวชมซันลาคุว่า ดูเหมือนว่านายจะรับมือน้องสาวได้เก่งดีเหมือนกันนะซันลาคุได้พยักหน้าให้เอ็ดเวิร์ด ก็เหมือนแกนั่นแหละ ฉันก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าพี่ชายเหมือนกัน เอ็ดเวิร์ดได้มองมาที่ตาของซันราคุ เพื่อเป็นการยืนยันครั้งสุดท้าย นี่คือการยืนยันครั้งสุดท้ายนะครับ จากจุดนี้ไปในฐานะผู้บัญชาการไม่อาจอนุญาตให้ถอยได้ เป็นที่ยอมรับนะครับ ซันราคุได้พยักหน้าตอบรับเอ็ดเวิร์ด ฉันไม่ได้ผจญภัยมาแบบง่ายๆ ที่ขนาดต้องมากลัวสัตว์เลื้อยคลานหรอกนะ หน้าต่างสถานะก็ได้เปิดขึ้น Unique Scenario ศึกป้องกันประเทศแห่งกระต่าย จะยอมรับหรือไม่ มือของซันราคุกดไปที่คำว่าใช่โดยไม่ลังเล อ่าคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราขอตัดจบตรงนี้ก่อนจริงๆ เพราะว่าในคลิปหน้าอาจจะต้องใช้พลังเยอะมากเลย เพราะหลังจากนี้ก็เป็นการต่อสู้กับโกดูนีนหนึ่งในเผ่าพันธุ์ของ Unique Monster รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ